ฮัลโหล กลับมาแล้วค่ะ กับการจำลองเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ อันนี้เราก็เข้าสู่ อี พี ที่แปด กันแล้วนะคะ เรียกได้ว่า ตอนนี้นะคะ การจำลองเป็นผู้เล่นใหม่ของทีมงานเรื่องระบบนี่เอาไว้ก่อนนะคะ ก็เนื้อเรื่องมันช่างเข้มข้นเหลือเกินนะคะ ทั้งทั้งที่ตอนแรกก็คืออ่านแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่พอพอลองได้อ่านไปคิดไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าก็ก็มีความเข้มข้นอยู่ในเนื้อเรื่องนิดนึงเนาะอ่ะจริงๆนะที่ทีมงานเอ่อบางทีงงๆด้วยความที่ว่างงชื่อมัน อย่างเซียวอุโยที่ว่าเป็น เอ่อเจ้าสำนักจี้ติ่งใช่ไหมคะ ก็เรียกท่านพี่เสียบางทีเราก็งงว่าเราเป็นญาติฝ่ายไหนกับเขาอะไปเรียกเขาท่านพี่ ก็เลยเออรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะใช้สมองกับชื่อเขามากเกินไปนะคะ ผู้บงการเบื้องหลังนะคะ จอมยุทธน้อยเจ้าได้อะไรมาหรือ คนนี้คือตงอินปัวนะคะ คือซึ่งเป็นเป้าหมายแรก เอ่อ เป้าหมายหลักของจี้ติ่งที่จะไปแลกยาถอนพิษนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขามาวิวาทในเขตของเรานะคะ เราก็เลยได้ทำการปกป้องเขาเอาไว้นะคะ ก็คือสอดมือเข้าไปยุ่งนั่นเอง ทำให้จี้ติ่งนะคะ ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะคะ เพราะว่าเขาถูกโจมตีจากหอสายฟ้านะคะ ก็คือ เอ่อ เป็นอีกสำนัก คือจะเรียกว่าไงดีอะ เป็น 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 อีกกลุ่มหนึ่งละกัน อ่า จากหอสายฟ้าใช่ไหมคะ และทีนี้ก็คือหลายคนสงสัยว่าสลานลมนะคะ เป็นผู้บงการหอสายฟ้าให้มาโจมตีจี้ติ่งอีกทีนึง แต่ทีนี้พอเราไปถามกับคนของสลานลม เขากลับปฏิเสธมาว่าไม่ใช่นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเจ้าสำนักจี้ติ่งก็ถูกลอบโจมตีจนเสียชีวิตนะคะ แล้วก็ผู้คุมกฎเขาก็เข้าใจว่าเราเป็นคนทำนะคะ แต่ก็ได้คลายปมข้อสงสัยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอาจจะเป็นคนของสลานลมก็ได้ คราวนี้เราก็เลยต้องรวบรวมเรื่องราวและหลักฐานนะคะ เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างกับสลานลมนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามกัน โอ้โห เรื่องแม่ง โคนันคุงมากๆเลย โอเค จางฉือก็เห็นว่าผู้บงการเบื้องหลังคือสลาลม จางฉือก็คือผู้คุมกฎของจี้ติ่งนะคะ ที่ตอนแรกโวยวายว่าเราเป็นคนทำนะคะ แต่พอผ่านไปสองแพทเทิร์นนะคะ ก็ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ เปลี่ยนสีอย่างรวดเร็วนะคะ รุ่ยหยินเซียวแห่งสำนักสลาลมน่าสงสัย เคยมีศิษย์น้องของเราหลายคนพบว่าเขาติดต่อกับเซียวหงเลี่ยอยู่หลายครั้ง เซียวหงเลี่ยนะคะ คือคนของหอสายฟ้านะคะ ผู้ที่สำนักสลาลมส่งมาจะต้องเป็นเขาแน่นอน โอเค ตอนนี้ทุกคนต่างพุ่งเป้าไปที่สลานลมนะทีมงานว่ามันน่าจะจบในไม่นานนี้แหละ แต่แค่เรายังไม่มีหลักฐานไม่ปักปั๊มเขา
武林风起云涌，正是你我出头之时。
ในเมื่อมาถึงตอนนี้แล้วข้าหมู่ตึกบัณฑิตก็จะนั่งดูเฉยๆไม่ได้ เจ้ารีบไปเอาตัวลู่อินเซียวมาเถอะ ศิษย์จะไปเดี๋ยวแนะ ไปจับตัวลู่อินเซียวนะคะ
正等着你呢。
อย่ามายุ่งกับข้า อย่ามายั่วสำนักสรานรมนะ เรื่องราวเลยเถิดนะคะ เจ้าจะทำอะไร ข้าจะมาปิดชีวิตเจ้าแทนเซียอูโย ก็คือเราจะมาฆ่าเขาแทนเจ้าสำนักจี้ติ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ข้าฆ่าเจ้าไม่ได้ ถือว่าเจ้าดวงแข็งครั้งนี้ข้าจะไป ข้าจะให้เจ้าตามเซียวอูโยไป ก็ความหมายก็คือจะส่งเราตายตามเจ้าสำนักจี้ติ่งไปนะคะ เฮ้ย เหนื่อยกับการที่ แปลไทยเป็นไทย
有什么事？
เฮ้ย เข้าต่อสู้แล้ว เข้าต่อสู้แล้ว โอ้ย เดี๋ยวนะ อีจี้โจง คิดว่าจะสู้เองว่ะ เจ้า เจ้านี่มันมีความสามารถเหมือนกันนี่ ดูซิว่าอยากจะยังยุ่งเลือกชาวบ้านอีกไหม เอาชีวิตมา การกระทำฆ่าคนปิดปากแบบนี้เป็นวิธีของสำนักสลานลมมาตลอด แต่ว่าที่นี่คือหมู่ตึกบัณฑิตเจ้าอย่ามาฮึกเหิมที่นี่ นะ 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 เจ้าอย่ามากลางข้ามทวีปนะคะ โอ้สู้เองแล้วเว้ยเจ้าอย่ามากลางข้ามทวีปนะคะ เจ้าอย่ามากลางข้ามทวีป
勤修苦练，江湖终有我的立足之地。
ถ้าเจ้ารีบ ตามข้าไปยอมรับความจริงกับสำนักที่ผิดไปกับสำนักจี้ติ่งข้าจะยอมช่วยขอร้องแทนเจ้า เฮ้ย ทำไมเราต้องใจดีด้วยอ่ะ ไม่นึกว่าวรยุทธ์ของเจ้าจะเก่งกาจเพียงนี้ข้าสะเพร่าเกินไปเลยพ่ายมือให้กับเจ้า เอ่อ เลือกอะไรดีอะ เลือกชุดดีกว่าชุดน่ารักดี ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเจ้าต่อสู้กับข้าอีกหน่อยตรงอิมปัวจะต้องตายแน่นอน อย่างวะ คือสู้กันสองคนแล้วไปเกี่ยวอะไรกับคนนั้นวะ <laughs> มั่วโยนมั่วซั่วไปหมดนะคะตอนนี้
有什么事？
อาจารย์ลูกอินเซียสั่งให้คนจัดการตรงอินปัวแล้ว ไม่นึกเลยว่าสลานลมจะลงมือเร็วขนาดนี้ เจ้าจงรีบไปช่วยตรงอินปัว ข้าจะให้บรรดาศิษย์พี่ตามไปช่วยเจ้า อืม อาจารย์ อาจารย์ ขอดูชุดหน่อยสิ โฮ้ <laughs> ตรงอินปัวกำลังจะตาย พอเล่นบทนี้เสร็จแล้วทีมงานอยากเล่นในนี่เลยอะสลาลุมอะอยากจะรู้ว่าแบบภายในสำนักเขาเป็นอะไรอะ
有什么事？
เพราะว่าพอเรามาเล่นหมู่ตึกบัณฑิตนี่ก็คือนางร้ายเหมือนกันนะ ในเมื่อข้าสำนักสลาลมไม่ได้แล้วจะแล้วยังจะมาลอบวางยาพิษอีกปวดหน้าอกจุงเบย ฮึมนึกไม่ถึงเลยว่าครั้งนี้จะไม่มีเพียงแต่ไม่พบเยียนหูจะต้องทำให้สำนักของท่านเดือดร้อนไปด้วย นายน้อยตุ่งท่านต้องอดทนไว้นะหมู่ตึกบัณฑิตของข้ามียาวิเศษมากมายจะต้องรักษาพิษของท่านได้แน่นอน วิชาเข็มทองของศิษย์พี่ อืม อ๋อใช่ตอนที่เราเข้าสำนักแรกๆเขาบอกว่าเขาเน้นเรื่องการรักษาด้วยใช่ไหม อืม ก็อย่างว่าแหละเนาะหมู่บ้านบัณฑิตอะเหมือนหมู่บ้านเด็กเนิร์ดอะ โอ้ยอยากเล่นหลายๆสำนักเลยอะอยากรู้ว่าแบบมันจะเจ้มจนแบบนี้ไหม
近来可好？
ฝีมือการรักษาบนโลกนี้ต่าง ก็ไม่สอนการใช้เข็มทองได้อย่างรวดเร็วสิพี่ใต้ตกอิมปัวถูกพิษสำนักสลาลมชีวิตเป็นอันตราย นิ่งไปครู่หนึ่ง เจ้าปิดสิทธิพี่เสียไว้ก่อนนางจะได้ไม่ต้องกังวล แม้ว่าสำนักสลาลมจะชำนาญพิษแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทางแก้ ข้าพอรู้วิชาพิษตรงอิมปัวน่าจะถูกพิษร้อยหนอน พิษร้อยหนอนเป็นพิษที่สกัดจากพิษของหนอนพิษนับร้อยชนิดมีพิษร้ายแรงตรงตามชื่อเลยเนาะ จะต้องรีบยับยั้งสารพิษ เป็นการด่วนหญ้าหนวดหนอนไหน <laughs> โอ้ลิ้นพันกัน หญ้าหนวดหนอนในหมู่ตึกบัณฑิตเป็นสมุนไพรจำเป็นสำหรับการปรุงยาถอนพิษเจ้าไปรวบรวมมา เออมันก็เก่งจริงๆแหละยังไม่ทันไปแบบวินิจเอ่อวินิจฉัยเลยรู้แล้วว่าติดพิษอะไรนะคะ ก็เก่งเกินนะคะ โอเคได้หญ้าหนอนนะหญ้าหนอนขอขอดูหน้าตาหญ้าหนอนหน่อยนะ นี่เหรอหญ้าหนวดหนอน
有什么事？
ข้าเก็บหญ้ามาให้แล้ว เจ้าจงรีบบดสมุนไพรให้ละเอียดแล้วเอาไปส่งให้ตรงอินปัว เอ่มบดบดต้องบดเองด้วยเหรอ โอเค ใช้เข็มทองปะเดี๋ยวเราเอ่มไปทำการรักษานี่คือเข็มทองนะคะเป็นเข็มทองที่สีเงินนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปรักษาตรงอินปัวกัน
敢问尊姓大名？
โอเคเอ่อเวลาจะใช้ item quest กับ เอ็น พี ซี นะคะเราจะต้องกดที่ตัว
要帮忙吗？
เอ็น พี ซี ก่อนให้ขึ้นวงเขียวๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ กดใช้ item นะคะ โอเค สีหน้าของตงอินฉิว สรุป เนี่ยชื่อเนี่ย และทีมงานก็จำไม่ได้ เดี๋ยวพอสักพักมันตงอินปัว เดี๋ยวตงอินฉิวอะไรก็ไม่รู้
你来了。
นายน้อยตงรู้สึกเป็นยังไงมั่ง แคะแคะจอมยุทธน้อยช่วยเหลือข้ามาตั้งหลายครั้งข้าไม่รู้จะตอบแทนยังไงดี ตงอินปัวหน้าตาค่อยๆดีขึ้น สำนักหมู่ตึกบัณฑิตเทพธิดาไต้อีซูเป็นอย่างที่คิดไว้ชื่อเสียงตรงกับความสามารถจริงๆ อันนี้ก็คืออวยธิดาไต้นะคะ ที่เป็นคนเอ่อเอายาหนอนมาให้ตงอินปัวกินนะคะ ช่วยเหลือเมื่อได้รับความลำบากกลายมาเป็นคำขอบคุณ ป้ายหยกนี้ติดตัวข้าตั้งแต่อายุยังน้อย เจ้านำสิ่งนี้ไปมอบให้ไต้อีซูแทนข้าทีนะ วันที่เขาอาจารย์สาวใต้ อาจารย์พี่สาวใต้มีเรื่องอยากให้ช่วย ข้าตงอิมปัวจะต้องบุกน้ำลุยไฟไม่หลบหนีเด็ดขาด ก็คือจะให้ป้ายหยกเอาไว้ ให้เอ่อไต้อีซูนะคะ เพื่อที่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ของดูต่างหน้า <laughs> ไม่ใช่ของดูต่างหน้า เขาเรียกว่าอะไรวะ คำ เอ่อ ของค้ำประกันที่ว่าถ้าเกิดว่าไต้อี้ซูมีความเดือดร้อนอะไรนะคะ ตงอิมปัวจะต้องมาช่วยอย่างแน่นอนนะ แล้วไม่มีอะไรตอบแทนคนวิ่งไปวิ่งมาหน่อยเหรอ นี่คือป้ายหยกเหรอ ป้ายหยกสีแดงนะคะ ซึ่ง จากความรู้ที่มีตอนแรกคิดว่าสีเขียวนะคะ ตอบแทนแต่คนช่วย ไม่ตอบแทนคนวิ่งเลย โอเค
要帮忙吗？
ข้ารู้สึกคุ้นเคยกับป้ายหยกนี้จังเลย เหมือนกับสมบัติตกทอดของตระกูลพี่น้องเซียไม่มีผิด เจ้าทำป้ายหยกนี้ไปให้นายปู้ดูสิ สิบพี่สาวใต้ ตงสาวจู้ให้ข้าเอาป้ายหยกให้เจ้าอันหนึ่ง ตงสาวจู้ เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว ตงสาวจู้มอบให้เจ้าเผื่อวันไหนที่ ศิษย์พี่สาวใต้ช่วยเหลือกระบี่สามศักดิ์สิทธิ์ ก็คือถ้าแปลรวมๆก็คือให้ไว้เพื่อ ที่ว่าวันไหนมีอะไรให้ช่วยเหลือเขาก็จะยินดีมาช่วยนะคะ ถามไทยปู้เยี่ยนอีถึงเรื่องป้ายหยก อันนี้ก็คือน่าจะเป็นศิษย์พี่ปู้ที่เขาบอกนะคะ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องของ อี พี นี้จะแบบไม่ค่อยแซ่บเหมือนที่ผ่านๆมานะคะ เพราะอย่าง เพราะที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเขากำลังหาคนร้ายตัวจริงกันอยู่นะคะ นี่คือศิษย์พี่ปู้เหรอ หมอเทวดา อุยสภาพหมอน่ากลัวมาก
敢问尊姓大名？
หยิบ หยิบป้ายหยกขึ้นมาดูอย่างละเอียด ป้าย ป้ายหยกนี้เหมือนข้าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน นี่เป็นป้ายหยกสมบัติ ตกทอดของตระกูลนายน้อยตงนี่ เล่าฝู ถึงแม้สามารถสาดหมึกให้เป็นภาพได้แต่กลับมาเลือกจุดเริ่มต้นใหม่ไม่ทัน ชื่อไม่ทันซื่อจางจากเป่ยซ่งคืออะไรวะ คือเออมันเป็นชื่อคนละหนึ่งแต่ว่า ทัน กลับมาจุดเริ่มต้นไม่ทันซื่อจางซื่อจางนี่น่าจะเป็นชื่อคนนะคะเป้ยซ่งนี่น่าจะเป็นสถานที่ นี่ภาพเชงเม้ง <laughs> ตัดลำดับขั้นการวาดภาพแน่นอนให้เล่าฝูสู้คนอื่นไม่ได้เองจะดีกว่าอันนี้ทีมงานขอบอกเลยนะคะว่าไม่เข้าใจนะคะว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรนะคะ โอ้โหอย่างยาว สวรรค์กลั่นแกล้งตอนนั้นจอมยุทธกระบี่ซี่เหยาและติงเตี่ยมีลูกด้วยกันสองคนแต่เซียนเหยากำลังภายในแตกซ่อน แตกซ่อน เพราะมัวแต่ฝึกยุทธพิสดารระดับสูงและยังพาลูกสาวไปด้วยเพื่อที่จะให้เวลาลูกสาวเขาฝึกยุทธพิสดารมีผู้สืบทอด ต่อมาวันหนึ่ง ข้าได้ช่วยเหลือเซี่ยเหยาไว้ตอนที่เขากำลังภายในแตกซ่านทำให้ข้ากับเขากลายเป็นเพื่อนกันข้าเห็นทารกนั้นน่าสงสารมากเลยรับไว้เป็นบุตรบุญธรรม บุญธรรมบุตรบุญธรรมนะไม่บุตรบุญธรรมธรรมดา บุตรบุญธรรมดา บุตรบุญธรรมมีวันหนึ่งเซี่ยเหยาเกิดบ้าคลั่งขึ้นมาอีกและจนแล้วก็หายตัวไปข้าเลยนำเยี่ยนหูไปฝากไว้กับเซี่ยวเปียชิง อ๋อก็คือ พ่อนะคะ มาฝึกยุทธน่าจะเป็นวิชาพิสดารนะคะทำให้คล้ายๆกับว่าเสียสติถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นไทยๆก็คือเหมือนคนเล่นของอะค่ะประมาณนั้นนะคะแล้วพอเสียสติปุ๊บ ก็หายตัวไปนะคะแล้วหมอเทวดาคนนี้ก็เอา เซียหูนะคะที่เอ่อเป็นลูกสาวของจอมยุทธเสียสติคนนั้นมาเป็นบุตรบุญธรรมให้กับตัวเองนะคะ ส่วนตงเตี่ยก็ไปแต่งงานกับเจ้าสำนักกับกระบี่สามศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ที่ลูกชายของเขายังไม่เปิดไม่เปิดเลยวะ มีหน้าล่ะตงอินปัวถึงได้แซ่ตง ซึ่งหมายถึงว่าตงอินปัวคือลูกของเซี่ยเหยาและน้องชายแท้ๆของเซี่ยวหูเยี่ยน โอ้ยดราม่าเหลือเกิน
尊姓大名？
การทำชั่วจะต้องได้รับผลกรรมอย่างแน่นอนแต่ต่อไปนี้จะต้องให้ท่านจอมยุทธพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง นี่มันเรื่องใหญ่มากพวกเราควรนำความจริงไปบอกทั้งสองก่อน โอเคป่ะ สรุปก็คือน่าจะเจอแล้วนะคะพี่น้องที่พัดพรากจากกัน อืมโอเคค่ะก่อนที่เอ่อคดีจะไขไปได้อีกหนึ่งคดีนะคะก็คือใครคือพี่น้องที่พัดพราก จากกันนะคะของตงอินปัวนะคะก็เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
你来了。
โอเคเดี๋ยววันนี้ทีมงานก็จะหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย